ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะชาจะพาทุกคนมาดูรถคันใหม่ที่ชาเพิ่งซื้อมานั่นเองนะคะ นั่นก็คือรถ Jeep Wrangler นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ากว่าจะเปิด รถคันนี้นะคะทุกคนก็คือรถ Jeep Wrangler Sahara Edition นะคะ ปีผลิตปี สองพัน ก็คืออายุ ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วนะคะ ถามว่าทำไมถึงซื้อคันนี้ เพราะว่าคือเราอะมองหารถที่แบบมันลุยได้ ขับในเมืองได้ แล้วเป็นรถออฟโรดที่แบบมีความแบบเท่อะเพราะว่าเราอะตั้งใจจะเอามาขับที่เขาใหญ่ เรามองว่ารถคันนี้มันมีความแบบเข้ากับไลฟ์สไตล์ที่เขาใหญ่แบบมันมีความแบบเป็นป่าป่าเป็น camping feel แบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากรถคันนี้นะคะ มันเอาไว้แบบขับลุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้นะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนขับน้องคันนี้นะคะ ขึ้นไปอุทยานเขาใหญ่กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขับรถออกไปกันขอย้อนไปเล่าถึงประวัติของรถจี๊ปกันสักนิดนึงก่อนนะคะ รถจี๊ปเนี่ยเป็นรถสัญชาติอเมริกันที่เริ่มผลิตมาตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับทหารเพื่อใช้ในการรบโดยเฉพาะเลย ด้วยโครงสร้างและความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยทำให้รถจี๊ปสามารถขับลุยเข้าไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะลุยน้ำหรือว่าเข้าป่านะคะ ก็เลยเป็นรถที่นิยมใช้กันในช่วงยุคสงครามมากๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาดีไซน์ต่อมาเรื่อยๆ จนเป็นรถ Jeep Wrangler ที่มีดีไซน์สุดคลาสสิกแบบที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราขับขึ้นอุทยานกันเลยค่ะ คือเอาจริงๆคันเนี้ยพอตอนที่เราอะไปแบบเห็นของจริงครั้งแรกอะก็ยังคิดในใจว่าแบบเฮ้ยคันมันใหญ่มากจะแบบขับได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอได้ลองขับอะมันไม่ได้ต่างจากแบบรถที่เราขับประจำวันของเราเลยปกติคือชาขับรถ เอส ยู วี อยู่แล้วคันนี้มันก็แค่เหมือนแบบใหญ่ขึ้นมาอีกนิดเดียวคือเอาส่วนตัวนะฉันรู้สึกว่ายิ่งถ้าเป็นผู้หญิงขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งเท่เว้ยคันนี้คือมันเป็น Jeep Wrangler Sahara Edition คือแบบยิ่งแบบได้มูดเข้าไปใหญ่เลย แต่ถ้าถามว่า Sahara Edition คืออะไร เอาจริงว่าก็คือไม่รู้ <laughs> เพราะว่าคือเราอ่ะเจอคันนี้ด้วยความแบบเราก็นั่ง search รถจี๊ปแบบไปเรื่อยๆ แล้วก็พอมาเจอคันนี้คือเราอ่ะถูกใจ ที่สีก่อนเลยอย่างแรกคือสีคันนี้มันเป็นสีที่แบบ มามีเป็นสีนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแบบเขาไม่ได้ touch up สีอะไรเพิ่มเลย คือสภาพรถสีเอยเบาะเอยอะไรคือคงสภาพไว้แบบใหม่เอี่ยมมากๆเลย
คือมานั่งครั้งแรกอ่ะก็คือประทับใจมากแบบเบาะเขานิ่มจริงๆตอนแรกสภาพรถจี๊ปเนอะเราต้องนึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นรถบึกบืนแบบ
นั่งไม่สบาย
เออต้องต้องแข็งแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาเฮ้ยแบบ
เบาะมันนิ่มแล้วเบาะเขาเป็นผ้า
เบาะ นุ่มนิ่มมากใช่
คือความแบบ signature ของรุ่นเนี้ยคือสีเบาะที่เป็นสีเขียวแล้วเป็นเบาะผ้า มันแบบเข้ากันกับสี exterior ของรถมากๆที่เป็นแบบสีครีมเนาะ แล้วอย่างที่ชาบอกไปก่อนหน้านี้ว่า รถคันนี้มันเป็นรถรุ่นปี สองพัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีแบบเทคโนโลยีอะไรแบบ advance มากมาย คือนอกจากเกียร์ที่เป็นออโต้อย่างเดียวแล้วเนี่ยทุกอย่างคือ manual หมดเลย คือกระจกอะไรเราก็ต้องแบบมือหมุน
โหชอบ
เรียกได้ว่ากว่าจะเปิดหน้าต่างได้ทีหนึ่งนี่ใช้เวลานะคะ
No more cutting short on losing streets. Keep your gold, got many lives, but only one soul, and I intend to keep it under my switchblade feet. Come thunder. My heat's like an oven on crack. You can cut me up in pieces. Stop my lung support. Drown me if you can. I don't get upset. Put me out, all way out. I don't wanna waste my phone. I wanna give you heart and soul, my heart and soul. No more rage. I don't wanna waste my phone. I wanna give you heart and soul, my heart and soul.
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการพาขับรถเล่นแบบชิลๆเนาะแล้วก็รีวิวรถแบบสไตล์ของเราก็อาจจะไม่ได้แบบ detail อะไรมาก ส่วนตัวชาเนี่ยก็เป็นคนชอบซื้อรถตามความชอบตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะนะคะ ส่วนแบบรถคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของชาตอนนี้มากๆ ได้มาในราคาประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทก็คือถือว่าเป็นราคาที่แบบ ค่อนข้างดีเลยค่อนข้างโอเคแล้วก็อย่างที่บอกว่าด้วยสภาพของรถอะ เจ้าของเขาแบบดูแลเก็บมาดีมาก คือถึงแม้มันจะแบบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วมันก็ยังขับได้แบบ smooth แบบปกติมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆตรงเนี้ย คือ top หลังคาตรงเนี้ยมันสามารถถอดออกได้ด้วย มันก็จะได้เป็นแบบอีก feel นึงคือ feel เหมือนแบบ Jurassic Park อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้มัน ยากเกินไปที่จะถอดก็เดี๋ยวเอาไว้เป็นแบบคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย